เห็นไหมล่ะสังฆกรรมวิบัติ เสพกามแล้วนี่ลูกหนึ่งพี่นาวนะลูกนะ ไม่ต้องกล่าวคาลำเอ้ยไม่ต้องกล่าวคำลาสิกขา ขาดจากการเป็นพระภิกษุแล้ว เมื่อต้องปาราชิกเสพเมถุน องคชาตอวัยวะเข้าเพียงเมล็ดงาเท่านั้น ขาดจากการเป็นพระภิกษุ ทวารหนักทวารเบาก็ตาม ของเพศหญิงของเพศชายหรือของสัตว์เดรัจฉานก็ตามต้องปาราชิก ขาดจากการเป็นพระภิกษุหาสังวาสไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวคำลาสิกขา ชัดเจนไหมล่ะ อย่างนั้นเวลาที่เป็นอุปัชฌายะบวชลูกหลาน ก็อุบาสก ญาติโยมมาบวชพระปฏิบวชได้ยังไง และพระที่นั่งอยู่นั้นรู้รู้ไหมล่ะว่าบริสุทธิ์นะ ตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ก็ยังเลียวๆจามๆอยู่ลูกศิษย์จะขนาดไหนเอ้าพิจารณาเอาที่ มันหายากนะ อาจารย์เลวลูกศิษย์ดี มันก็มีแต่มันก็หายาก อาจารย์เลวลูกศิษย์ดี มันก็มีมันหายาก